สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
นี่ครับผู้ชมได้ชามที่ใหญ่ที่สุดมาแล้วนะครับชามนี้ราคาเท่าไหร่นะคุณเอ
อันนี้เฉพาะราคาหรือว่าก๋วยเตี๋ยว
800 เฉพาะราคา
แล้วราคาก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมราคาก๋วยเตี๋ยว800ค่ะ
ราคาก๋วยเตี๋ยว 800บวกชามอีก4,000 นะ <laughs> ครับแต่เรากินข้างในนะครับก็800ก็พอนะครับก็แบ่งกันได้6คน6 คนขึ้นไป
ใช่ ใช่ค่ะ 6 ท่านขึ้น
ถ้าใครกินน้อยจะมา10คนจะแบ่งกันก็แล้วแต่
ได้ค่ะ
อ๋อแต่อย่างพูดถึงว่าการทำร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยครับ กำไรจากการทำร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เยอะไหมบางทีผมยังเพราะว่า
มันก็ไม่
ผู้เดใส่ทั้งกุ้งที่มีแบบโอ้โหกุ้งตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยปลาแซลมอน
ใช่ ใช่
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
แล้วเครื่องอีกแน่นเลยมันคุ้มไหมนะ
ก็คุ้มคุ้มไหมก็คุ้มอะค่ะเราก็ได้ แล้วก็ได้ใจลูกค้าด้วย
อืม อืมก็เป็นกลยุทธ์การตลาดอีกแบบหนึ่งนะฮะพูดถึงว่าตอนที่อยู่ประชาสงเคราะห์กับตอนย้ายมาเนี่ยตรงไหนขายดีกว่ากัน
ใช่ๆ อืมทางนี้ทางนู้นน่ะที่มันแคบพื้นที่มันแคบเราก็เลยจะต้องย้ายมาใช่
ครับ เสิร์ฟลูกค้าได้น้อย
เราก็เลยต้องย้ายมาหาที่ที่มันกว้างหน่อยก็เลยมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะได้เยอะกว่า
อืม อืม อืม
ทางด้านนู้น
ฮะแล้วอย่างพอทำร้านก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ยตั้งตอนนี้ทำมากี่ปีแล้วครับสำหรับพิบูล 15
อืมรวมที่อยู่ที่ดินแดงด้วยก็ประมาณ5ปี5-6 ปีใช่ค่ะ
5 ปี โอ้โหอย่างนี้ทำมานี่มีปัญหาด้านไหนบ้างครับการทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ก็มันก็จะมีหลายอย่าง <chuckles> 1ก็คือวัตถุดิบ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็จะมีวัตถุดิบที่แบบว่าบางทีมาแล้วมันไม่สด
อืม
เราก็จะไม่เอา
อ๋อคัดออกเลย
ใช่เราจะคัดออก ก็คือเราก็จะต้องหาวัตถุดิบที่โอเคอย่างกุ้งแม่น้ำเนี่ยค่ะเรามากุ้งแม่น้ำเราจะสด
อืม ฮะ เราตกข้างๆเลย
ใช่เราจะเอาสอยจากตรงไม่ใช่
<laughs> นึกว่าเอาแหดักตรงนี้เลย
<laughs> <chuckles>
<laughs> นะฮะเราก็คัด
แต่กุ้งแม่น้ำเรามากุ้งสดนะ
ครับ
ก็คือกุ้งเป็นมาเลยแล้วเรามาน็อกเอง
อ๋อ อ๋อน็อกเองด้วยเพราะไม่งั้นน่ะเราจะไม่รู้เลยว่ามันสดจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะลูกค้ากินนี่รู้เลย
สดจากทางที่ร้านที่ร้านบอกว่าสด
อืม
สดจริงแต่ไม่รู้ว่าสดมากี่มือแล้ว
อืม
ใช่
นั่นน่ะสิครับเนาะฮะคุณเอครับอย่างถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาดูว่าร้านอยู่ตรงไหนหน้าตาอาหารมีอะไรบ้างนี่ดูได้ทาง
ในเฟซบุ๊กค่ะพิบูล15
ภาษาไทยเลย
ใช่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ใช่
ก็เข้าไปชมนะครับลองเข้าไปดูในแฟนเพจนะครับพิบูล15นะฮะก็จะมีทั้งรายละเอียดร้านอยู่ตรงไหนนะค่รับแผนที่อะไรหมดเปิดปิดทั้งหมดเลย
ใช ร้านเวลาเปิดปิด ใช่ค่ะ
ฮะอย่างเราเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เปิด 11:30 ปิด สามทุ่มค่ะ
ปิด 3 ทุ่มนะฮะก็ขาย
ใช่ หยุดทุกวันจันทร์
อ๋อวันจันทร์หยุดนะครับอย่ามาตอนวันจันทร์นะครับนะฮะแล้วก็ถ้าจะโทรถามเบอร์
ใช่ค่ะ ก็เป็น082ค่ะ345 3643แล้วก็เป็น02
อืม
967 6099 ค่ะ
อืมนะฮะคุณเอครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวที่เราทำเป็นเย็นตาโฟแล้วเนี่ยยังมีเมนูอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ก็คือจะมีเป็นเมนูทานเล่น
ทานเล่น
ก็จะเป็นที่สั่งกันหมด
กับแกล้ม
คือลูกค้ามาก็จะสั่งก็คือจะเป็นลาบปลาหมึก
วันนี้ขึ้นชื่อเลย
หมึกนาว
หมึกนาว
ค่ะ แล้วก็จะเป็น ยำถั่วพู
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อก็จะมีแบบเยอะยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นยำถั่วพู
อะไรที่เป็นแบบเหมือนแบบกรุบกริบทานเล่นก็มีหมดเลย
ค่ะ ใช่ทานเล่นใช่ มีเกี๊ยวทอดไส้กุ้ง
อืม
จ้อปูทอดอะไรพวกเนี้ยค่ะก็เราก็มี
อืมกุ้งเผามีไหม
กุ้งเผาเราไม่มีเรามีแต่เป็นกุ้งลวก
<laughs> กุ้งลวกอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ เป็นกุ้งลวก
ก็จริงๆแล้วคือเวลาเรามาที่ร้านพิบูล15โคตรเครื่องนี่ครับเราไม่ใช่มากินแค่เย็นตาโฟยังมีอย่างอื่นให้ทานด้วย
ใช่ค่ะ
พร้อมทั้งทานบรรยากาศไปด้วยในตัวครับยิ่งตอน่คุณเอบอกว่าตอน6
ใช
โมงเย็นพระอาทิตย์ตกนี่สวยมาก
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็นั่งยาวไปเลยครับยัน3 ทุ่มใครอยากจะดื่มก็ดื่มไปใครอยากกินเย็นตาโฟก็กินไปถือว่าเป็นร้านครอบครัวที่น่ารักอีกร้านหนึ่งนะครับแล้วอย่างนี้อย่างร้านพิบูล15นี่ตอนนี้คือคุณเอมอง
บรรยากาศดีใช่ ใช่ ใช่
อยากรู้ว่าคุณเอมองเป้าหมายในอนาคตไว้สำหรับร้านของเราเป็นยังไงบ้างอยากจะขยายไหมหรือจะเพิ่มสาขาไหม
อืม เราก็คือเราอาจจะไม่ได้ เรายังไม่มีนโยบายในการที่จะขยายร้าน
อืม
แต่เรามีการที่จะขยายอาหารเพิ่มเข้ามา
อ๋อจะเพิ่มเมนูอาหารขึ้น
จะเพิ่มเมนูอาหารเข้ามาเงี้ยค่ะ
เพื่อที่จะได้เพิ่มยอดขายขึ้นไปด้วย
ใช
อย่างบางทีมาทานอันนี้เสร็จอุ๊ยลูกค้าอยากทานอันนั้นเราจะได้เสิร์ฟได้เลยอย่างนี้นะครับโอ้อย่างนี้เริ่มอยากจะชิม
่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เจ้าโคตรสะใจนี้แล้วครับ
ได้ เดี๋ยว
แต่มันไม่มีน้ำ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวน้ำมาให้
โอเค นี่เป็นน้ำ
ใช่ค่ะมาแล้วค่ะ
ที่เราปรุงเครื่องหมดแล้ว
ใช่เรียบร้อยแล้ว
เห็นว่าได้เนี้ยได้บันทึกเป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นเย็นตาโฟที่ชามใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะใช่ค่ะ
เย็นตาโฟชามใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย
อยู่ในบันทึกไทย
งั้นอยากจะชิมนะคุณเอเทน้ำลงไปเลย
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
นี่ แล้วก็เราก็กินเป็นเส้นๆ
ใช่ค่ะแล้วแต่กินเส้นๆพี่จะกินเป็นเส้น
กินแยก กินแต่เส้นอย่างเดียวไม่ต้องกินอันนี้
กินแต่เส้นอย่างเดียวก็ลำบากนะ กินเป็นเส้น <chuckles>
<laughs> แหมเข้าใจเล่นเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือใครที่อยากจะชิมนะครับก็เวลาชามใหญ่ๆมาอย่างนี้นั่งรุมกัน 7-8 คนนะครับก็ตักกันเข้าไปอยากกินอันไหนก็ตักเข้าไปแล้วก็แชร์กันได้ส่วนอันนี้ก็ประกอบด้วยไม้ตีกะละมัง
ไม่ใช่ค่ะ ตะเกียบตะเกียบ
อ๋อไม่ใช่นะครับนี่เป็นตะเกียบเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ตะเกียบ
นึกว่าทอดกล้วยทอด
<chuckles>
นี่นะผู้ชมกุ้งเป็นกุ้ง
กุ้งค่ะ
เน้นๆนี่ถ้าเทียบกับหัวแม่โป้งผมนี่ใหญ่นะครับใหญ่นี่ใหญ่ สุดยอดและนี่หอยแมลงภู่ นิวซีแลนด์ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ลื่น
โอ้ยตักดีกว่าอย่างนี้ตักดีกว่า
จ้ะ
นี่นะครับ โหแค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วอ่ะดูสินะฮะนี่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ นี่ แล้วนี่ มีไข่ชีม้า
ไข่ฉีม้า <chuckles>
ไข่ชีม้า แล้วก็นี่โอ้โหคุณผู้ชม
แซลมอนค่ะ
ปลาแซลมอนจาก阿拉斯ก้าใช่ไหม
มี阿拉斯ก้าก็มี <chuckles>
<laughs> นะฮะก็
มีหลายที่มีหลายที่
เราพูดถึงว่าน่าชิมมากนะครับนี่มาถึงสุดท้ายละคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะถามคุณเอละ จากสาวออฟฟิศนะครับ มาทำร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับมีข้อคิดในการดำเนินชีวิตยังไงหรือว่าข้อคิดในการทำงานยังไงจนเราถึงสามารถทำร้านก๋วยเตี๋ยวและมี signature ที่เป็น เย็นตาโฟชามใหญ่ที่สุดในประเทศได้
ก็คือ มี คิดยังไงก็คือ1ก็คือเราจะต้อง ไม่เอาเปรียบลูกค้า
ครับ
ค่ะก็คือของเรามาแบบไหน
อืม
เราถ่ายรายการแต่ละรายการ
ครับ
มาแบบไหนเราก็ให้ลูกค้าทานแบบนั้น ก็คือมาในจำนวนเท่าไรก็คือเป็นแบบนี้เลยเราไม่ได้เมกหรือเราไม่ได้อะไรก็คือเรา
อืม อืม ไม่ใช่วันนี้เห็นกุ้ง6 ตัว
ใช่ใช่
ลูกค้ามากินเหลือ4
<chuckles> ใช่ๆอันนี้ก็คือ
<laughs> ฮะ
ขายแบบไหนเราก็คือออกทางรายการแบบนั้นแล้ว
ครับ หน้าตาในเมนูแบบไหนแบบนั้นเลย
ใช่แบบในเมนูแบบไหนก็คือเหมือนกันแบบนั้นเลย
เราต้องใช้ความซื่อสัตย์และจริงใจ
ซื่อสัตย์ใช่แล้วก็จริงใจกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วของทุกอย่างต้องสดและมีคุณภาพดีทุกอย่าง
ใช่ค่ะใช่ๆต้องมีคุณภาพ
นี่สุดยอดจริงๆนะผู้ชมนะฮะแล้วสำหรับวันนี้นะครับทางรายการทำงานทำเงินก็ขอบคุณคุณเอมากนะครับที่มาให้ความรู้กับทางรายการและขอมอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กนะครับที่มีสารสกัดทรงคุณค่าอย่างตั้งหันเช่าเฮเลนจือโสมสกัดทั้งหลายแหล่นะครับไว้ให้ทานทุกวันให้แข็งแรงทุกวันนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาต ไปชิมก่อนนะครับเพราะว่าชามนี้มันเป็นของผมนะครับขอชิมก่อนแล้วกัน
<chuckles>
มา ด้วยเอกลักษณ์การเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่นะครับและใส่เครื่องแบบอัดแน่นบวกกับรสชาติที่ถูกปากทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้นะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจนักชิมจนต้องแวะมาลิ้มลองและบอกต่อความอร่อยกันปากต่อปากกันเลยทีเดียวครับนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการนำไอเดียสร้างสรรค์มาปรับใช้กับเมนูอาหารธรรมดาให้กลายเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจนสร้างรายได้ให้กับเจ้าของธุรกิจได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับคุณผู้ชมที่ทำร้านอาหารนะครับก็อาจจะลองใช้แนวคิดในการปรับสูตรนะครับหรืออาจจะสร้าง signature dish ของร้านตัวเองขึ้นมานะครับไม่แน่นะครับว่าร้านคุณอาจจะประสบความสำเร็จอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวพิบูล15โคตรเครื่องก็ได้นะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะลองกินก๋วยเตี๋ยวแบบอิ่มอร่อยคุ้มสะใจก็แวะกันไปได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพิบูล15โคตรเครื่องกันเลยนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่เขาโคตรเครื่องจริงๆครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการทำงานทำเงินของเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กนะครับที่จะช่วยดูแลคุณให้แข็งแรงทุกวันนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ID นะครับและสุดท้ายก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสครับที่จะช่วยดูแลกระดูกของคุณส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการชมรายการย้อนหลังนะครับก็สามารถเข้าไปชมได้ที่แฟนเพจนะครับทำงานทำเงินก็เข้าไปเลือกชมกันดูนะครับว่าธุรกิจไหนที่ถูกอกถูกใจและสามารถทำงานทำเงินให้กับคุณได้แล้วลงทุนไม่มากคุณผู้ชมก็ลองเข้าไปชมกันดูครับว่ารายละเอียดของแต่ละตอนเป็นยังไงนะครับสุดท้ายนี้รายการทำงานทำเงินและทีมงานก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้โชคดีครับ